สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์การขายสำคัญนะครับ ที่จะทำให้คุณมียอดขายได้อย่างยั่งยืนนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือการสร้าง partner นะครับ ถ้าเป็นศัพท์ของวงการผมเนี่ยเขาจะเรียกว่า Channel Partner ก็คือช่องทางการขายนะ partner คู่ค้า ที่เป็นช่องทางใหม่ๆนะครับทำให้เราแบบสามารถกระจายโอกาสในการขายได้กว้างขึ้นนะ คือทำไมมันต้องมี partner นะ อย่างที่บอก ต่อให้ผมเป็นสุดยอดเซลล์ร้อยล้านเนี่ย ผมก็เก่งนะ ยอมรับว่าเรื่องการหา lead แบบ direct นะครับ direct ก็คือเข้าตรงเนี่ย ผมก็แน่พอตัวนะ แต่อย่างที่บอกก็คือผมก็ไม่ใช่ซูเปอร์แมน มีหลายๆ lead แน่นอนครับ ที่ผมเอื้อมไปไม่ถึงอย่างเงี้ย นึกถึงแบบ lead ราชการ ราชการก็เป็นอะไรที่ผมไม่ได้เจ๋งขนาดนั้นนะครับ ผมจะทำยังไงครับ ทั้งๆที่ผมรู้ว่าสินค้าของผมเจ๋งนะ ก็จะต้องหา partner นะครับ เห็นไหม partner ที่เก่งกว่าเราแล้วเจาะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างเฉียบขาดกว่า นะครับ ดังนั้นแนวคิดการหา partner เนี่ย ถ้าใครนะครับ รู้ตัวว่าเก่งสินค้านะ เก่งทำ solution เก่งทำเรื่องของ ตัว project นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ไม่ชอบขาย นะ คือไม่ชอบอ่ะ คนมันไม่ชอบนึกถึงเด็ก art นะ เด็กเด็กศิลปศาสตร์ เด็กด้านแบบศิลปะ นะ วิจิตรศิลป์อะไรเงี้ย คือกูทำงานงกงกอยู่คนเดียวเนี่ย กูก็เหนื่อยจะตายห่าอยู่แล้วนึกภาพไหม วาดรูปทำนู่นแบบออกแบบกราฟิก มันเป็นงานที่ต้องโฟกัสกับตัวเองอยู่แล้วอะครับ แล้วก็มนุษย์ introvert เนี่ยจะชอบงานแนวๆนี้ ให้ไปยืนขายเนี่ย มันก็ไม่ได้ของถนัด เพราะงั้นการหา partner นะ synergy นะ ก็คือการแบบควบรวมพลังกันเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ work กว่ามากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็มาดูก่อนว่า ถ้าเรามองว่าสินค้าเราเจ๋งเนี่ย เราต้องหาคนที่ขายเก่งนั่นแหละครับ คือคำตอบนะ แล้วจะไปหามาจากไหนนะครับ อย่างแรกนะครับให้ดู partner ในวงการเดียวกัน วงการที่อยู่กับเราเนี่ยแหละครับ แต่ สินค้าหรือบริการเนี่ย ไม่ได้ทับกัน คือไม่ได้เป็นคู่แข่งโดยตรงนั่นแหละ แต่ต้องดูให้ออกอีกว่า แล้วมันมีอะไรที่เราไปเสริมเขาได้นะ เข้าใจว่าเสริมเขาได้ไหม คืออย่างผมเนี่ยทำเรื่อง เอ ไอ ไง ซึ่งแน่นอนว่าต้องไปหาบริษัทที่ทำการตลาดนะครับ เขาเรียกว่าเอเจนซี่โฆษณาพวกเนี้ย แล้วเป็นเอเจนซี่ที่ไม่มี เอ ไอ นะครับไหม ไม่มี เอ ไอ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแบบเอเจนซี่ก็จะได้ของใหม่จากผมเนี่ย ไปขาย นะครับ มันก็คือจะเสริมกันเพราะว่าเอเจนซี่เนี่ย เขามาได้ขนาดเนี้ยบริษัทนะนะเขาก็ต้องมี Key Account นะครับ อันนี้ก็เป็น เป้าหมายที่สองนะครับที่เราต้องการก็คือเราต้องค้นหาให้เจอว่า partner เราเนี่ยมี key account ที่เราต้องการไหม อย่างผมบอกว่าเนี่ยผมอยากเข้า ซี พี เซเว่น มากๆเลย เบียร์ช้างเบียร์สิงห์อะไรเงี้ย แต่ผมยังเข้าไม่ถึงยังไม่ถึงระดับแบบบนๆ ผมก็ต้องไปหาเอเจนซี่โฆษณาที่ ดูแลโฆษณาให้กับ ซี พี เบียร์สิงห์เบียร์ช้างนะครับไหม แต่ต้องไม่ขาย เอ ไอ ทับผม นะครับเพราะถ้าเขาเขาไม่ขายเนี่ยเขาไม่มาคุยกับผมหรอก นะ อันนี้เราจะหาภายในวงการเรานะครับบริษัทนะแล้วก็เรื่องของสินค้าที่มันเสริมกันได้ หรือว่าเราก็มองมุมนี้ก็ได้ครับว่าของของเขาเนี่ยเราก็เอามาช่วยขายได้นึกภาพไหมถ้าเราไม่มีอันนี้เนี่ยเราก็เอาของคนอื่นมาขายเป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะครับที่ ซี อี โอ ควรทำ ซี อี โอ เวลาจะหาสินค้าจะผลิตอะไรใหม่ๆทำ อาร์ แอนด์ ดี ใหม่มันใช้เวลานานนะครับวิธีที่ดีกว่านั้นคือไปรับเป็นนายหน้านะมันก็จะดีขึ้นเร็วขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ ก็กินเรื่องของส่วนต่างหรือว่าค่านายหน้าเนี่ยนะแล้วก็บวกกำไรไปนิดหน่อยเนี่ย เขาเรียกว่าในวงการ ไอ ที เนี่ย System Integrator นะก็คือบริษัทที่รับ ขายพวก ไอ ที พวกซอฟต์แวร์อย่างเงี้ยแล้วก็มีช่างมาติดตั้งให้อย่างเงี้ย เอาตรงซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์มันก็เป็นของฝรั่งหมดนั่นแหละ แต่ว่าฝรั่งก็มองว่าเฮ้ยบริษัทเนี้ยมีศักยภาพนะ เคยดูแลธุรกิจกลุ่มธนาคารกลุ่มราชการอะไรอย่างเงี้ยตรงกลุ่มเป้าหมายแล้วก็มี engineer ที่เก่งฝีมือดี บริษัทฝรั่งเนี่ยเขาก็จะมาขอบริษัทไทยเป็น partner นะครับแล้วก็ให้สิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับในการแบบบวกราคาบ้างในการส่งช่างเทคนิคอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องที่สามละอย่างที่สามเนี่ยก็คือการติดต่อเนาะ เร็วที่สุดเนี่ยคือ LinkedIn กับ Facebook นะฮะอันนี้บอกเลยนะครับคุณแค่วิธีนะอันนี้แบบเทคนิคแบบไม่อยากพูดเยอะเยอะละ ไป search บริษัทเจอใช่ไหมอย่างเช่นบริษัท เอ บี ซี อย่างเงี้ยคุณก็ไปหาใน LinkedIn ก่อนนะครับ LinkedIn นี่คือพูดหลายรอบแล้วมันเอาไว้ดูว่าใครอะทำงานในองค์กร ชื่ออะไรกันบ้างนะ เอ บี ซี ปุ๊บคุณก็ดูว่าตำแหน่งบนๆเลยอ่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นตำแหน่ง C level หรือพวก Head Head เนี่ย Head of Business อะไรอย่างเงี้ยคือพวกตำแหน่งแบบเนี้ย คือต้องแบบโฟกัสเลยนะครับตำแหน่งพวกนี้สำคัญตรงที่ว่าเวลาคุณเจอแล้วอ่ะ LinkedIn ไปเป็นเพื่อนแล้วคุย ก็คือแบบเปิดการขายอ่ะไม่เชิงเปิดหรอกคุณก็บอกไปว่าคุณทำบริษัทนี้นะ คุณมี solution เนี่ยที่คิดว่าน่าจะ partnership กันได้อะไรแบบเนี้ยนึกภาพไหมคือเราคุยในมุม partner นะเราไม่ได้มาขายของเนี่ยขอทำนัดเข้าไปแบบนำเสนอได้ไหมเผื่อว่าจะมีผลประโยชน์ร่วมกันคือพูดอะไรแนวๆนี้มันเป็นอะไรที่แบบดูฟังดูก็รู้ว่าเฮ้ยมึงเป็นแบบระดับ คือบริหารแล้วอะแล้วก็มา partner กันจริงนะครับไม่ใช่มาแบบ เรียกว่า มาขายของนะครับโอกาสได้น่าสูงมาก หรือถ้าจากคุยเจ้าของจริงๆเนี่ย เขา อาจจะมี Facebook นะครับ ส่วนใหญ่มีเนี่ยมันหาไม่ยากก็คือเอาชื่อบริษัทไป search เนี่ยบางทีชื่อเจ้าของขึ้นมานะครับ นั่นแหละคือประโยชน์ของเรื่องนี้เลยก็คือคุณสามารถที่จะ ทำให้ตัวของ การติดต่อมันเกิดการนัดขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ผมทำมาหลายเจ้ามากแล้วนะครับทำนัดเนี่ยบอกเลยไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ ถ้าคุณออกตัวว่าขอมาเป็น partner นะดูแล้วมีธุรกิจบางอย่างที่มีผลประโยชน์ร่วมกันได้เนี่ยยังไงโอกาสรับนัดสูงอยู่แล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยอย่างที่สี่นะครับ เข้าไปนำเสนอเนาะ ก็เสนออย่างเฉียบคมนี่แหละ เราก็คือเสนอกับลูกค้ามาเยอะแล้ว ก็เอาแบบเนื้อๆนะครับ อันไหนสำคัญก็คือเรา present ไปนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นนะที่ต้องเตรียมไปด้วยอ่ะคือคุณต้องพูดให้ชัดตั้งแต่วันแรกที่เจอหน้าว่าแบบ อย่างเช่น partner เขาฟังฟังดูเนี่ย สิ่งที่กังวลของ partner อย่างเดียวนะ ก็คือแบบ สมมุติว่าขายแล้วอ่ะเขาไปเสนอให้อ่ะ งานจบหรือเปล่าเนาะไอ้ได้อะไรอ่ะไว้ก่อนนะ แต่งานมันจบหรือเปล่า หมายความว่า คือคุณเนี่ย รับงานรับบีฟอะไรไปอ่ะคุณทำได้จริงนะ คุณก็ต้อง commit นะครับ ว่าคุณแบบมี speed หรือว่ามีความแม่นยำที่สูง นะ คือต้องย้ำให้ชัดว่าเฮ้ยเรื่องนี้สบายหายห่วงแล้วก็โชว์ผลงานด้วยนะครับ อันนี้ต้องทำให้ partner รู้สึกว่ามันง่ายนะครับ ไปด้วยกันแล้วแบบไปได้ไกลไปได้ยาวเนี่ยอันนี้สำคัญมากๆนะครับ แล้วก็มันจะเข้าสู่เรื่องอย่างที่ห้าเนาะคือการคุยเรื่องเขาเรียกว่า process ในการทำงานเนาะ คือมันจะดีมากๆถ้าคุณน่ะบอกเขาไปเลยว่าคุณมีเซลล์หรือว่ามีเขาเรียก เอ อี ก็ได้ในการดูแล partner เวลาลูกค้ามีโจทย์มีอะไรอย่างเงี้ยสามารถแบบสื่อสารได้อย่างฉับไวรวดเร็วตั้งแต่แบบตั้งกลุ่มไลน์ส่งเมลโทรศัพท์อะไรเงี้ย คือการ work กับเอเจนซี่หรือว่า work กับ partner สิ่งที่สำคัญมากคือต้องไวนะครับไวก็คือแบบการตอบสนองอะ ไม่งั้น partner เขาก็แบบไม่อยากจะขายของคุณแล้วเขาต้องการอะไรที่แบบชัวร์นะแล้วก็เร็วเหมือนแบบ เหมือนมาม่าแกะแบบแกะซองปุ๊บใส่น้ำร้อนแล้วกินได้อะนึกออกไหม อันนี้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแบบไหนก็ตามนะครับถ้าในรูปแบบ partner เนี่ย ความเชื่อใจเชื่อมั่นซึ่งกันและกันอ่ะคือ speed แล้วก็ความแม่นยำนะครับนะต้องทำให้เร็วต้องเสิร์ฟให้ไวนะ ทีนี้เนี่ยพอคุยเรื่องผลประโยชน์เนาะอย่างที่ห้าเนี่ย ผลประโยชน์เนี่ยส่วนใหญ่คุณจะต้องบอกไปเลยแต่แรกว่าราคาที่ partner จะได้มันต้องเป็นราคาที่เขาเรียกว่าราคา partner มันต้องไม่ใช่ราคาที่ขายแบบอารมณ์เหมือนคุณเป็น ทำขนมขายอะแล้วคุณไปขายร้านขายส่งอะมันก็ต้องขายถูกกว่าปะ เพราะว่าร้านขายส่งอะเขาเก่งขายถูกไหมเขากระจายสินค้าได้ไวมาก เขาก็ต้องการกำไรตรงนั้นแหละเขาต้องการสินค้าที่มันขายง่ายแล้วก็ส่งได้อย่างสม่ำเสมอถูกปะ ไม่ใช่ว่าของขาดอะไรไม่มีของแล้วอย่างเงี้ยแล้ว partner ก็ไม่ได้ขายอ่ะ partner ก็ไม่อยากขายแบบเนี้ยคือถึงบอกว่าเฮ้ยถ้าจะให้ partner ช่วยกันทำงานอ่ะจะต้องแบบเนียนมากๆนะครับในขั้นตอนนี้ โอเคไหม นะ อย่างที่หกครับ ยิ่งสินค้าสลับซับซ้อนเนี่ย คุณนึกออกไหมขนาดขายเหล้าขายเบียร์ยังมีเซลล์เลยเออบุหรี่แม่งก็มีเซลล์ เซลล์แม่งวิ่งไปตามร้านก็เรียกขายส่งอ่ะยี่ปัวซาปัวไปดูตามเขตเหนือเขตใต้บ้างไอ้เหี้ยขนาดขายเหล้านะเว้ยเบียร์เนี่ยคนแม่งแดกทั้งประเทศแต่แบบยังต้องมีเซลล์มีทำไมนะ มันเป็นเรื่อง training มันเป็นเรื่องของการอัปเดตสินค้าอย่างเงี้ยยิ่งสินค้าซับซ้อนเนี่ยคุณจะต้องมีทีมหรือคุณเนี่ยแหละ ในการสอน partner ให้ขายนะครับอันนี้ก็โคตรสำคัญเลย คือไอ้ช่วงเซ็นช่วงช่วงอะไรช่วงนัดอะธรรมดามากส่วนใหญ่ก็ชื่นมื่นนะส่วนใหญ่ผมยอมรับว่าถ้าเล็งเป้ามาดีแล้วอะเลือก partner ถูกอะยังไงมันได้ไปกันอยู่แล้วแต่ไอ้ที่มันไม่ได้ไปอะคือมันไม่มี training แล้วมันสำคัญยังไงครับ training ก็คือว่า ตอนสอนงานอะคือแบบ สอน partner ให้ present อย่างเงี้ยสอน partner ให้แบบ demo เป็นเนี่ยสอน partner ให้แบบอาจจะถึงขั้นติดตั้งเลยอ่ะอย่างพวกบริษัทฝรั่งเนี่ยเวลามาเกณฑ์พวกผมมานั่ง train เนี่ยแม่ง train กันทุกทุกเดือนเลยนะ อัปเดตสินค้ามีแบบมานั่งทำข้อสอบอะไรเงี้ยเพื่อให้ partner แม่งขายเป็นแบบแม่นยำ เพราะไม่งั้นถ้าคุณไม่สอนอะไรพวกเนี้ย partner มันงูปลาปลานึกออกไหมมันก็มั่วซั่วไปหมดอ่ะ ผลก็คือมันก็ไม่ work นะ ดังนั้นเนี่ยการสอน partner เลยโคตรสำคัญ นะครับ ต้องมีโปรแกรม training นะครับต้องพา partner ไปเวิร์กช็อปอย่างเงี้ยยิ่งสินค้าเป็นพวกแนวแนวแบบ engineering ไอ ที ซอฟต์แวร์อะไรแบบเนี้ย หรือแม้กระทั่งของผมเนี่ยมันก็ต้องแบบมีวันเขาเรียก partner day นะครับก็คือเชิญ partner ไปโรงแรมหรูแล้วเราก็อัปเดตหรือสอนน่ะ เราต้องการให้เขาเป็นคนขายให้เราครับเราเลยทำแบบนี้นะเนี่ยแหละคือจุดประสงค์ของ partnership โปรแกรม นะคุณจะต้องแบบออกแบบเรื่องของโปรแกรมนะครับเรื่องของ workshop training อย่างสม่ำเสมอนะ จนกว่า partner จะเริ่มบินได้นะครับก็คือเขาเริ่มเป็นแล้วอ่ะเขาก็จะออกไปขายแทนเรานะครับ ก็ยังไม่จบแค่นั้นหรอกครับอย่างที่เจ็ดเนี่ยพอรับบีฟได้เนี่ย เป็นไปได้ว่าช่วงแรกๆเนี่ย หรือเป็นช่วงสักพักหนึ่งเลยอ่ะคุณจะต้องแบบ คุณจะต้องแบบไปออกตลาดกับ partner นึกออกไหม ไป ดูลูกค้าไปดูหน้างานด้วยไปรับโจทย์อ่ะไปช่วยแก้ปัญหาเนี่ยแล้วก็ไม่ผิดนะครับที่คุณเองก็จะบอก partner ว่าสวมเสื้อตัวเดียวกันนะคือเราเป็นแบบ partner หรือว่าแล้วว่าเป็นทีมงานเดียวกันนะครับ อย่างที่แปดครับมันจะมีเรื่องการต่อรองเจรจาเหมือนกันนะก็คือบางที partner เนี่ยโดนกดราคามานะ คือต้องเข้าใจนะว่าเขาก็ไปเซลล์ต่ออีกทีนึง เขาโดนทุบลงมาเนี่ยคุณก็จะต้องมี ผลประโยชน์ที่ต้องช่วย partner นะครับในการลดราคานู่นนี่นั่นอะไรกันไปนะครับจนดีลจนกว่าดีลจะปิดได้ นะอย่างที่เก้าครับก็คือสิทธิ์ในการทำเขาเรียก exclusive partner นะสมมติว่าสินค้าเรามันดังมากเนี่ยจะมี partner บางกลุ่มที่เขาเรียกอยากขอสิทธิ์ขายแต่เพียงผู้เดียว หมายความว่าเขาก็จะไม่อยากให้ partner คนอื่นมาขายแข่งกับเขานั่นแหละ แล้วสินค้าเป็นของเรา อันนี้ก็อยู่ในเขาเรียกดุลยพินิจนะครับ พิจารณาง่ายๆก็คือ partner คนนี้ ต้อง commit นะ commit ก็คือเขาจะต้องแบบ รับเป้า เพื่อให้ทำคะแนนได้อะทำยอดได้อะเช่นแบบอ่าถ้าเป็น Exclusive เนี่ยคุณขายคนเดียวนะ แต่คุณต้องทำให้เราห้าสิบล้านต่อปีอย่างเงี้ย commit เพราะถ้าทำไม่ได้อะก็ต้องเสียสิทธิ์ละ เพราะว่าเราอ่ะให้คุณคนเดียว ถ้าเราไปให้ partner เจ้าอื่นเนี่ย อาจจะช่วยผมทำยอดกันคนละไม้คนละมือเกินห้าสิบล้านก็ได้เห็นไหมดังนั้น partner ต้อง commit แต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับให้ทำ Exclusive เพราะว่า เพราะว่าถ้า commit แล้วทำไม่ได้เนี่ย คุณจะเสียโอกาสนะ ทั้งสองฝ่ายก็เสียความรู้สึกด้วยนะครับ เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ก็จะเหมาะมากครับกับธุรกิจในแนวแบบซอฟต์แวร์ หรือว่าอะไรพวกฝรั่ง vendor อย่างเงี้ย นึกออกปะ มันก็ไม่ค่อย work อ่ะ คือมันไม่ควรที่จะแบบ commit อะไรอยู่เจ้าเดียวนะครับ อันนี้ก็ฝากกันไว้ครับ อย่างที่สิบก็คือการ entertain การดูแลนะ partner ก็คล้ายๆลูกค้าแหละครับ ควรจะแบบ พาไปทำกิจกรรมเนาะเพราะว่าโอ้โหคนช่วยขายขนาดนี้คนหาตังค์อ่ะ มันก็ต้องเต็มที่นะครับ ไล่ตั้งแต่ดินเนอร์หรูยันเที่ยวเมืองนอกเลยนะครับ คือมันต้องทำขนาดนั้นแหละ แจกรางวงรางวัลพาไปเวิร์กช็อปโรงแรมเปิดงานนู่นนี่นั่น นะ อันนี้มันก็จะทำให้การเป็น partnership ซึ่งกันและกันเนี่ยมันมันไปกันได้นานและยั่งยืนนะครับ ผมบอกเลยว่า partnership เป็นอะไรที่สำคัญนะครับ หมาป่าเดียวดายมันก็ดีแหละ แต่ว่ามันจะตายเอาครับมันเหนื่อย การหา partner ให้กว้างไว้อะครับ อย่างเงี้ยนั่งอยู่เฉยๆอะมี brief เข้ามานะ วันเนี้ย ไปปิดงานบอกเลยว่า ก็เป็นล้านอะ แล้วผมก็แทบไม่ต้องทำอะไร ก็ทำครับ แต่คือสนับสนุนด้านเทคนิคพอแล้วอะไม่ต้องไปเจอลูกค้าตรงเนี่ยได้เงินแล้ว ดังนั้น partnership program เลยเป็นอะไรที่แบบ แนะนำว่าสำคัญมากนะครับ หรือใครสนใจนะครับ คอร์ส Sales Director นะ วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด หลังสงกรานต์นะ คนมาเพียบเลยครับ ทั้งทายาททั้งผู้ประกอบการนะครับ ผู้บริหารองค์กรนะ อยากให้มาเจอกันครับ จะได้มาจัดคอร์ส แบบเต็มรูปแบบในสายบริหารการขายครับ แล้วพบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์พรุ่งนี้ได้ใหม่ สวัสดีครับ